เฮ้ยเพื่อน อาทิตย์นี้เราจะไปออกทริปกันที่ไหนดีวะ
เฮ้ย เรามีที่แนะนำให้พวกนายไปด้วย
ที่ไหนวะเพื่อน
เออนะเดี๋ยวเราพาไป
โอเค โอเค
งั้นเราแยกย้ายกันไปเก็บของกันเถอะ
แล้วเราจะนัดเจอกันที่ไหนดีล่ะ
หน้าโรงเรียนดีไหม
แล้วกี่โมงดีล่ะ
สัก4:30ก็ได้
ได้ได้
ได้ได้
มากันครบหรือยัง
มาช้าจังวะ
เออเออเออ มากันครบแล้วก็ไปเถอะ
พื้นที่ผืนนี้เป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำของเมืองน่าน ทุกชีวิตของคนที่นี่อาศัยในการใช้น้ำทำการเกษตร ดำรงชีวิตและมีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ และยังสร้างผลผลิตเพื่อยังชีพ และสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืน
เฮ้ยเฮ้ยดูเพจนี้ดิสวยเนาะ
เอ้าเพจนี้ดูอยู่เหมือนกันเลยเนี่ย นี่เป็นเพจนำเที่ยวน่านหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่เพจนี้ดังมากเลยนะแก เนาะงั้นเราไปเที่ยวกันไหมไปไป
ไปดิไปดิ
ฮัลโหลกล้า อีกสัก2-3 วันน่ะไปถางป่าให้หน่อยสิที่จะไปทำรีสอร์ทอ่ะ
ได้ครับนาย เดี๋ยวผมจัดการให้
อืมโอเค
ภูเป็นอะไรล่ะลูกทำไมเครียดเชียว
พ่อสั่งลูกน้องถางป่าทำไม
อ้าวก็เป็นอาชีพพ่ออะทำไมเหรอ
แต่พ่อรู้ไหม การที่พ่อทำแบบนี้เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม พ่อคิดบ้างไหม สัตว์ป่าจะอยู่ยังไง แล้วจะส่งผลกระทบต่อชาวบ้านมากมายแค่ไหน
แล้วลูกจะให้พ่อทำยังไงล่ะครอบครัวเราจะอยู่ยังไงไหนจะลูกน้องพ่ออีกเขาก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลแล้วที่ดินของพ่อที่พ่อซื้อไว้ล่ะ ลูกจะให้ปล่อยให้มันสูญเปล่าอย่างนั้นเหรอ
งั้นก็แล้วแต่พ่อเถอะ ถ้าสิ่งที่ผมพูดพ่อคิดได้แค่นี้ เฮ้ย เอาไงดีวะ พ่อไม่ฟังเลยว่ะ
งั้นเอางี้ ลองเปิดวิทยุสา Channel ให้พ่อฟังดิ ขอแบบเนียนๆนะเว้ย
เออใช่ ช่องนี้มีสาระเนื้อหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม อาจจะเป็นทางออกให้เราก็ได้
เออ เดี๋ยวลองดู
นี่เป็นสภาพผืนป่าของจังหวัดน่าน ในพื้นที่อำเภอสันติสุข ที่แทบไม่เหลือเค้าโครงของสภาพผืนป่าต้นน้ำเมืองน่าน ที่เป็นแม่น้ำหล่อเลี้ยงน้ำสองสาย ทั้งแม่น้ำน่านและแม่น้ำยม ผืนป่าในพื้นที่อำเภอสันติสุขนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทีมข่าวเข้าไปพบ หลังจากถูกทำลายแผ้วถางเกือบทั้งหมด จนกลายเป็นสภาพภูเขาหัวโล้น สภาพผืนป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์ เป็นพื้นที่ต้นน้ำแห่งนี้กำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤต
ผลกระทบเหตุน้ำท่วมดินถล่มปี 2549 เล่าให้ทีมข่าวฟังถึงเหตุการณ์ครั้งนั้น โดยบอกว่าดินจากภูเขาพัดเอาทรัพย์สินหายไปในพริบตา ตัวเองพร้อมครอบครัวต้องเอาชีวิตรอด
แม่น้ำน่านปนเปื้อนสารพิษ และมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจส่งผลกระทบให้ชาวจังหวัดน่านเป็นโรคมะเร็งสูงขึ้นจากสารเคมีทางการเกษตร
การแก้ปัญหาก็จะสอดคล้องกันด้วยการผลักดันให้ชาวบ้านลงมาทำกินในพื้นที่ราบ พร้อมกับแผนพัฒนาอาชีพและเกษตรกรรมรองรับ โดยมีจังหวัดน่านเป็นพื้นที่นำร่อง
ภูออกมาคุยกับพ่อหน่อยสิลูก
พ่อมีอะไรกับผมอีกล่ะ
เรื่องที่ดินผืนนั้นที่พ่อว่าจะถางอ่ะ ลูกช่วยคิดหน่อยสิว่าพ่อควรจะทำยังไงกับมันดี
ผมว่าทำจุดเช็คอินหรือสถานที่ท่องเที่ยวเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ
อืม พ่อว่าความคิดนี้ก็ดีเหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยวพ่อจะลองไปถามเพื่อนพ่อที่ทำเกี่ยวกับเรื่องจุดเช็คอินดู
ขอบคุณครับพ่อที่ยังเห็นความสำคัญของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่ แล้วยังจะช่วยอนุรักษ์ป่าในจังหวัดน่าน ให้ยั่งยืนและคงอยู่กับเราตลอดไป